สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวนิดนึงนะคะ พี่โจจากบริษัท Brilliant Life ค่ะ วันนี้อยู่กับน้องนาเดียนะคะ น้องนาเดียเป็นนักเรียนที่ไปเรียนที่ดูไบนะคะงั้นเดี๋ยวให้น้องนาเดียแนะนำตัวนิดนึงนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะได้มาพูดคุยเกี่ยวกับประสบการณ์ที่ไปที่ดูไบกัน เชิญน้องนาเดียค่ะ
ค่ะชื่อนาเดียนะคะนาเดียคุณซาดาอายุตอนนี้ยี่สิบห้าปีก็คือไปดูไบมารอบที่แล้วสามเดือนแล้วก็กำลังคิดว่าเดี๋ยวจะกลับไปอีกรอบหนึ่งค่ะ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นอยากให้น้องนาเดียช่วยแชร์ประสบการณ์นิดนึงนะคะ ว่าทำไมตอนแรกเนี่ยถึงเลือกไปเรียนที่ดูไบค่ะ
หนูเพิ่งเรียนจบค่ะเรียนจบได้อ่าประมาณสองสามเดือนก็รู้สึกว่าอยากไปอยากไปต่างประเทศอยากไปเรียนต่อต่างประเทศ
ตอนแรกที่เลือกดูไบหนูได้เปรียบเทียบกับประเทศอื่นไว้ไหมคะ
อ่าค่ะเป็นนิวซีแลนด์กับอเมริกาค่ะใช่
อ๋อค่ะแล้วทำไมสุดท้ายถึงเลือกที่ดูไบคะ
ค่ะ อาจจะเพราะว่ามีปัญหาเรื่องเอกสารนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอกสารมันอาจจะเยอะกว่ายุ่งยากกว่าก็เลยตัดสินใจเลือกเป็นดูไบแทนค่ะ
อืม โอเคค่ะ แล้วขั้นตอนการไปหรือว่าการเดินทางเนี่ยมันยุ่งยากมากไหมคะ อยากให้แชร์ให้เพื่อนๆฟังนิดนึงค่ะ
ง่ายมากเลยค่ะ <laughs> ก็คือหนูคือหนูโชคดีด้วยที่เจอที่เจอบริษัทที่แบบดูแลดีมากๆเรื่องเอกสารค่ะค่ะก็คือแบบคอยบอกทุกอย่างว่าให้เตรียมนี้นะขนาดแบบก่อนก่อนวันจริงๆแล้วอะปกติส่วนใหญ่จะต้องแบบบอกก่อนวันจะบินใช่ไหมคะแต่เนี้ยคือก่อนวันจะบินนานเลยค่ะเป็นเดือนก็คือคอยบอกทุกอย่างว่าอย่าลืมเอกสารอันนี้นะคะต้องเตรียมข้อมูลอันนี้นะคะคือทุกอย่างอ่ะดีมากหนูก็เลยรู้สึกว่าพอไปถึงอะการเดินทางมันก็เลยง่ายมากๆเราก็มีเอกสารทุกอย่างครบแล้วก็อ่าเหมือนพวกเรื่องวีซ่าทางบริษัทก็จะแบบคอยช่วยและจัดการให้แล้วก็พอไปถึงที่สนามบินดูไบก็จะมีรถมารับให้ค่ะ
มาก ค่ะ ค่ะ แต่ว่าก็มีเหตุนิดนึงใช่ไหมก่อนที่จะเข้าประเทศตอนช่วงตมอยากให้เล่านิดนึงค่ะทางพี่ก็ตื่นเต้นมากเหมือนกัน
ใช่ค่ะ คือจริงๆแล้วอ่ะเอกสารข้อมูลของหนูอะคือของหนูอะบัตรอ่าพาสปอร์ตเนี่ยค่ะ คือหนูอะทำเล่มใหม่ ก่อนที่จะบิน เพราะว่าเล่มเก่ามันหมดอายุ แต่ว่าตอนที่ทำวีซาหนูใช้เล่มเก่าทำ แล้วทีเนี้ยความบังเอิญก็คือว่าในเล่มเก่ามันทำวีซาเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว พอไปทำเล่มใหม่หนูพกแต่เล่ม เล่มใหม่ไปค่ะ ไม่ได้หยิบเล่มเก่าไปด้วย
ค่ะ
แล้วหนูก็มีแต่หน้าพี่เอ็กซ์ลอยมาว่า "ช่วยหนูด้วย" มีแต่แบบ "ช่วยหนูด้วย ช่วยหนูด้วย" ก็คือแบบหนูไม่รู้จะทำยังไง
ค่ะ
แล้วก็หนูก็เลยแบบ ด พี่เขาก็เลย เรียกเข้าไป แล้วเขาก็ถามว่า "ทำไมเลข อ่า พาสปอร์ตอยู่กับ
วี
ใน ในเอกสารอะมันไม่ตรงกัน"
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
หนูก็เลยบอกเขาไปว่า "จริง ๆ แล้วอะ คือหนูอะลืมพาสปอร์ตเล่มเก่าไว้ค่ะ"
เล่มเก่ามาอื้อหือค่ะ
แล้วก็
ตมว่ายังไงบ้างคะ
ตม. เขาก็สอบถามข้อมูลแป๊บหนึ่งค่ะ ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ แล้วก็
ค่ะ
อืม แล้วก็เขาก็เหมือนแบบพยายามคุยกับเรา แล้วเขาก็บอกว่า "เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นแบบประเทศอื่นน่ะเข้าไม่ได้แล้วนะ" อะไรอย่างเงี้ย อา
คะ
แต่ว่าอัน่นี้เขาก็ เขาก็ยังให้เข้ามา
ค่ะ อ๋อค่ะส่วนในฝั่งพี่เนี่ยพอหลังจากที่ทราบข้อมูลมาว่าตายแล้วนาเดียติดอยู่ที่ตมเพราะว่าพาสปอร์ตไม่ได้เล่มเก่าที่เลขตรงกับวีซ่าไม่ได้เอาไปทางพี่ก็โทรหาทั้งโรงเรียนทั้ง
อืม
immigration เพื่อที่จะทำยังไงดีนาเดียจะกลับไหมเนี่ย ค่ะแต่ว่าพอหลังจากเอ่อหนูคุยกับทาง immigration ก็ปรากฏว่าเขาก็ใจดีมากแล้วก็ให้ผ่านเข้าไปได้โดยที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะโอ้ยพี่ก็ตกใจอยู่ตรงนี้เนาะ
ใช่ ค่ะใจดีมากค่ะ
ค่ะ
เดินทางสะดวก
ค่ะ
ง่ายมาก ทุกอย่างคือเรียบง่าย
อืม
คือ คือเขาก็จะสอบถามข้อมูลแป๊บหนึ่งอะค่ะ แล้วก็
ค่ะ
อืม แต่โอเค ส สำหรับหนูนะ หนู หนูว่ามันง่ายมากดีมาก
ค่ะ โอ้โชคดีมากค่ะ